สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องBigChornรถบ้านอีกแล้วนะครับก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคันที่สองของวันนี้นะครับสำหรับรถราคาไม่แพงนะครับวันนี้มาจัดแค่สองคันนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า soluna หยดน้ำนะครับเป็นเกียร์กระปุกนะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเคยติดแก๊สมาก่อนแต่ว่าออกไปแล้วนะครับตอนนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับแล้วก็เพิ่งทำช่วงล่างไปด้วยนะครับหมดไป หกพัน นะครับแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนคอมแอร์ไปด้วยนะครับหมดไปอีก สามพัน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเอ่อเป็นเกียร์ธรรมดานะครับพวงมาลัย power นะครับแต่ว่าไม่หนักนะครับ power อีกแล้วนะฮะก็คันนี้เนี่ยภาษีไม่ขาดภาษีหกนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะแล้วก็บอกราคาไว้เลยนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สามหมื่นห้าพัน บาทนั้นจะเป็นยังไงนะครับไป เอาละครับสำหรับ Toyota Soluna คันนี้นะครับรถเนี่ยเป็นปี สองพัน นะครับ นะฮะสีบอลทองนะครับสีเนี่ยต้องบอกว่า สวยงามเลยนะครับนะฮะสาดสีมาใหม่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับทรงนี้เนี่ยขับไปไหนก็ยังเป็นที่นิยมนะครับมองแล้วก็ยังดูแบบเออดูล้ำสมัยดูร่วมสมัยเออไม่ล้ำดูร่วมสมัยนะครับ นะฮะล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบสิบห้านะครับ นะฮะทะเบียนเนี่ยเป็นทะเบียนนครราชสีมานะครับห้าสี่ศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นธรรมดานะเป็นรุ่นประหยัดนะครับ หนึ่งจุดห้า เอส แอล ไอ นะครับคือไม่มีอะไรเลยนะครับทั้งพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยธรรมดาด้วยนะครับกระจกเนี่ยก็เป็นมือหมุนนะครับ นะแล้วก็ ต่างๆระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่มีเลยนะครับมีแค่ไล่ฝ้าหลังอย่างเดียวนะฮะ นะครับตัวนี้มีสเกิร์ตสเกิร์ตไอตัวปีกหลังมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่ายังได้รถ ราคาไม่แพงครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าได้โฉมนะครับที่เป็น กลางเก่ากลางใหม่นะครับปี สองพัน นั่นเองนะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปดูสีสันแบบ เจาะลึกกันเอาละครับฝาโปรงหน้านั้นเนี่ยต้องบอกว่าสีเนี่ยเต็มทั้งบานเลยนะครับ นะครับอาบน้ำมาแล้วนะฮะส่วนกันชนเนี่ย ก็ ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับแผลสดถลอกแผลเปื่อยโทน้ำไม่มีนะฮะ แต่ว่าริ้วรอยเนี่ยมีบ้างเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากเรามันอยู่ด้านหน้านะครับอาจจะมีพวกแมลงหรือพวกเศษหินอะไรอย่างเงี้ยครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ จะมี นี่เป็นร่องรอยของการอาบน้ำที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ นะครับผมอ่ะตรงช่วงตรงนี้จะมีราวนิดนึงนะครับใต้ไฟ นะครับมาดูกันที่แก้มหน้าฝั่งขวานะครับต้องบอกว่าสีเนี่ยเต็มทั้งชิ้นนะครับ นะฮะก็ยังบางดีนะครับคิดว่าแก้มมันน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะบอกทีว่าเปลี่ยนเพราะอะไรนะครับ เอาละมาดูกันที่ประตูหน้านะครับฝั่งขวานะครับนี่สีเต็มนะ เอ้ยสีเต็มเลยนะครับ ประตูหลังขวาก็เช่นกันนะครับนี่จะมี รอยตรงนี้นิดนึง จุดนี้นะครับอ่ะมาดูที่หลังคาก่อน อ่าหลังคาก็สาสีใหม่ครับรถสาสีใหม่ก็สีมันก็ยังเต็มๆอยู่นะครับ ถือว่าโอเคนะเนี่ยสามหมื่นห้าพัน บาทได้รถสีเต็มไปนี่ไม่ขี้เหร่เลยนะแล้วก็ช่วงล่างดีด้วยนะครับเอ่อต้องบอกว่าจะมีแค่เรียบดังนิดหน่อยนะฮะ <laughs> แต่ดังไม่มากครับดังนิดเดียวดังนิดเดียวจริงๆนะครับช่วงล่างเนี่ยทำไป หกพัน นะครับมีบิลใบเสร็จอยู่นะครับเอาละมาดูกันที่ ตรงช่วงนี้เลยแล้วกันเนาะ ฝากระโปรงหลังนะครับจะมี รอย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 สีนะครับรอยสีแตกสองสองจุดนะครับสองขีด นะแต่ว่าจุดอื่นๆไม่มีปัญหานะครับสะโพกหลังฝั่งขวาก็เต็มเช่นกันนะครับ แล้วก็ท้ายเนี่ยสวยเลยนะครับ กันชนหลังเนี่ยสีเต็มนะฮะก็จะมีรอยเหี่ยวตรงนี้นิดเดียว นะครับ นะครับกันชนหลังเนี่ยสีเต็มเลยโอ้โห ขับไปไหนไม่อายใครเลยเนี่ยเช็ดยางดำๆหน่อยก็ดูดีแล้ว นะครับอ่ะมาดูสะโพกหลังซ้ายเต็มเช่นกันนะครับ สีนี่เต็มเช่นกันนะครับสะโพกหลังฝั่งซ้ายนะแล้วก็ประตูหลังซ้ายนะครับ ก็สวยงามสีเต็มทั้งชิ้นเลย เออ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 ก็ สียังสวยนะครับสำหรับคันนี้นะครับยังใช้งานได้อีกนานนะฮะแค่จะมีตรงนี้อ่าหน่อยนะฮะ ตรงนี้ก็จะไปเอา สาม เอ็ม นะครับหรือไม่ก็ซื้อใหม่เลยนะฮะไม่แพงครับเนี่ยเส้นละสี่ร้อยห้าสิบ เปลี่ยนเส้นหนึ่งมันอ้าแต่ว่ามันไม่มีผลนะครับต่อการขับขี่ นะครับประตูหน้าฝั่งซ้ายก็สวยงามนะครับ เอาละหูเหอก็ดีนะครับ หูเหอก็สวยงามเลย แล้วก็แก้มหน้าซ้ายเช่นกันนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องกันครับ เอาละครับก็เปิดฝาโปรงหน้าออกมานะฮะต้องบอกว่า คานหน้าเนี่ยมันเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ทางซ้ายนะครับแต่ว่ารถเนี่ยจะ ลักษณะเนี่ยเหมือนเจอมอเตอร์ไซค์นะครับกระแทกเข้ามาด้านด้านแก้มฝั่งขวานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับคานหน้านี่ตัวเดิมตัวเลขมีนะครับ ขวานะฮะแต่สติกเกอร์ฝั่งนู้นเนี่ยมันถูกแกะออกไปนะฮะคาดว่าจะตอนทำสีนะครับเพราะดูลักษณะตอนแปะทับเนี่ยยังไม่เนียนเท่าเท่าดีเท่าที่ควรนะฮะแกะไปตอนทำสีเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยจะย้อนกลับมานะตรงนี้ถ้าใครมองเห็นเนี่ยก็คอมเมนต์ไปได้เลยนะฮะว่ามันเป็นที่อะไรจุดไหนนะครับ เอาล่ะก็มีการใส่แผ่นกันความร้อนนะครับ นะฮะเพื่อลดความร้อนฝากระโปรงนะครับ นะฮะ เบาโช้คเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งทำมาเลยนะครับสองข้างเลยนะครับซ้ายขวาเลยนะฮะ นะแล้วก็พวกเอ่อเดี๋ยวไล่มาข้างหน้าก่อน แล้วก็เนี่ย พวกเอ่อแหลกนะครับ ตัวแหลกเนี่ยเพิ่งจะทำไปนะครับ นะพวกยางรัดแหลกอะไรต่างๆเอ่ยนะฮะลูกหมากเอ่อปลายแหลกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะ กล่องน้ำมันเบนซินนะครับ นะครับแล้วก็น้ำเนิ้มเนี่ยเดินทางไกลได้แล้วคันนี้เดี๋ยวไปสุรินทร์มาแล้วนะครับต้องบอกก่อนนะฮะสองรอบนะครับโอ้แล้วรถมันเครื่องประหยัดด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาย้อนให้ดูนะครับว่ามันน่าจะเคยเกิดอุบัติเหตุมาตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะตรงนี้จะมีแตกเห็นไหมฮะ แต่ว่าเป็นสีโป๊แตกนะแต่จริงๆแล้วมันคงไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับเพราะว่าพอมามาสีโป๊มาแตกปุ๊บเนี่ยมันก็เลยดูแบบโอ้โหดูมันร้าวดูอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับผมดูแล้วเบ้าโช้คต่างๆก็ยังเหมือนเดิม อาจจะโดนแค่แก้มนะครับแล้วก็อาจจะบุบเข้ามาพอสีโป๊มาอยู่ในห้องเครื่องมันเจอความร้อนไงนะครับมันก็เลยแตกนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ จริงๆแล้วมองจากตรงนี้ดูรู้เลยครับก็คือไม่หนักไม่ร้ายแรงนะครับ อ่ะแล้วเราก็จะมาไล่ไล่ดูรอยนะครับ เราก็จะมาดูจากฝากระโปรงนะฮะคือเทียบกันนะครับเห็นไหมฮะลักษณะคือเทียบกันเมื่อมันปิดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนนะเราก็จะดูรู้ ก็จะมาประมาณนี้เองนะครับ แต่ดูแล้วไม่ไม่ร้ายแรงนะครับก็ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้ผมบอกขายตามสภาพนะครับแล้วก็จะให้ดีเนี่ยเปลี่ยนยางแท่นเครื่องสักตัวหนึ่งนะครับก็สามารถใช้งานได้ ยาวยาวนานนะครับแล้วก็คอมแอร์นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนด้วยเดี๋ยวใบเสร็จเนี่ยผมจะขึ้นไว้นะครับนะฮะทั้งไอตัวนั้นแล้วก็ไอตัวนี้ด้วยแอร์นะครับ ทำไปนี่ก็เกือบหมื่นแล้วนะครับผมนะฮะเมื่อวันที่แปดเดือนสิบแล้วก็วันที่สิบเอ้ยไม่ใช่วันที่แปดเดือนหกแล้วก็วันที่สิบเดือนหกนี่เองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในกันดีกว่าไป นะครับเปิดประตูออกมานะครับก็ นี่นะฮะแผงประตูเนี่ยก็จะเป็นแผงเดิมนะครับเป็นกระจกแบบมือหมุนนะครับ ก็จะมีที่ใส่ของด้านข้างด้วยนะฮะ มาดูที่ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นสี two-tone นะครับกำมะหยี่นะฮะก็ยังสวยงามนะไม่ขาดนะครับ อ่าโอเคพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบแบบสองก้านนะครับแบบตัวประหยัดนะฮะตัวนี้ด้านข้างก็จะมีตัวไล่ฝ้านะครับ อ่าแล้วก็วิทยุเนี่ยเป็น เจ วี ซี นะครับเพิ่งจะใส่มาแล้วก็ลำโพงลำโพงด้านหลังนะครับสองตัวเพิ่งจะใส่มาด้วยครับเจ้าของเดิมเพิ่งใส่มานะครับพี่วิรัตนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีเก๊ะใส่ของนะครับ นี่ตรงนี้เนาะอ่ะโอเค ประตูต่างๆก็ใช้งานได้นะครับแผงบังแดดต่างๆก็ยังใช้ได้ดีนะครับนี่ไฟเพดานติดด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับแล้วก็จะดูรอบกันนะฮะมา บิดสวิตช์ on สตาร์ท นะฮะไฟเฟยไม่มีโชว์นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดแอร์ครับแอร์เนี่ยต้องบอกเพิ่งทำมาเลยนะฮะหนาว เปิดแอร์แล้วนะครับรอบเป็นมาตรฐานนะครับเก้าร้อยกว่าๆเกือบพันนะครับ น้ำมันก็เกือบครึ่งถังนะครับ นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็พวงมาลัยธรรมดาด้วยนะครับ เบรกมงเบรกมือก็โอ้ใช้งานได้ดีนะครับนี่วิทยุเนี่ยฟังเอ่อซีดีแล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับแล้วก็เสียบ aux ได้ด้วยต่างหากนะฮะ เอเห็นไหมไม่น่าเกลียดไม่ขี้เหร่เลยนะครับกระจกเป็นมือหมุนเนาะนี่ด้านหน้ามี tweeter ด้วย อ่ะโอเคช่องแอร์นะครับจะช่องนี้จะมีไม่ค่อยสามัคคีเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนช่องฝั่งที่คนขับนะครับช่องกลางเนี่ยโอเคปรับได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็ใช้งานได้ อ่ะโอเคครับสำหรับภายในช่วงหน้าเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ความร้อนเนี่ยดีด้วยนะครับเดินทางไกลได้นะครับภาษีเนี่ยเป็นหกหกนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับราคานี้ก็ไม่มีส่งเช่นเดิมนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ ช่วงท้าย กันครับ เอาละครับเปิดประตูหลังออกมานะครับนี่ไม่ขี้ริ้วไม่ขี้เหร่นะครับกับรถราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ต้องฝากไว้ให้ไตร่ตรองดูนะครับกับรถที่มันเคยมีอุบัติเหตุหน้ามาเล็กน้อยนะครับด้านด้านฝั่งแก้มขวานะครับ นะฮะนี่ลำโพงข้างหลังก็ใส่มานะฮะ <laughs> ทรงมันจะตลกตลกหน่อย นะฮะ อ่ะเบาะเบอร์ก็ยังโอเคนะฮะนี่ต้องบอกว่าเนี่ยช่วงหลังเห็นไหมมันแคบกว่า บี สิบเอ็ด เห็นไหมครับ ถ้าผมขึ้นไปนั่งรับรองก็เลยเข่าชนเลยอาจจะต้องให้คนขับเนี่ยขึ้นไปหน่อยคือแต่ที่มันจะเหยียดได้เยอะนะครับมันกัดชิดเลยเนี่ยต้องบอกว่าชิดเลยนะ นะครับส่วนด้านเอ่อตัวนี้เนี่ยเบาะคู่หน้านะครับจะมีที่ใส่ของด้วยนะครับก็จริงๆอ่ะคันนี้ก็เหมาะไว้เอาไว้รับส่งลูกหลานหรือว่าพาไปจากตลาดนะครับนะฮะก็เหมาะสมนะครับส่วน บี สิบเอ็ด เนี่ยมัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สำหรับคนที่ชอบจริงๆนะครับนะฮะคลาสสิกดีนะครับ อ่ะ โอเคนะครับแอร์เย็นด้วยนะครับต้องบอกว่าแอร์เย็นนะฮะ รถรถสมัยนี้เนี่ยแอร์ไม่เย็นเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับคือฝนมันก็ตกช่วงนี้นะฮะถ้าแอร์ไม่เย็นเนี่ยมันจะเป็นหมอกนะครับเราจะมาคอยรูดก็ไม่ได้นะครับ แอร์ก็ยังเย็นนะครับเพิ่งเปลี่ยนคอมแอร์ไปเลยนะครับก็ลองคิดดูนะครับว่าราคานี้คุ้มหรือเปล่านะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ฝากระโปรงหลังกัน เอาละครับเปิดฝากระโปรงหลังออกมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไล่หน่อยฝั่งซ้ายหลังนี่สวยเลยนะครับ ถ้าเร็วไปก็จะมีภาพนิ่งช่วงท้ายด้วยนะฮะ หลังนี่สวยเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเคยติดแก๊สนะครับแต่ว่าออกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะให้ดู เอาละนี่นะครับก็จะมีร่องรอยของการใช้แก๊สนะครับเคยเออรูยึดถังแก๊สนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอุ่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ยางอะไหล่ก็มีให้ใช้ฉุกเฉินนะครับผม ก็ท้ายสวยเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าเนาะว่า สามหมื่นห้าพัน บาทคันนี้ดูรถได้ที่ไหนแล้วก็ อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอไปนั่งรถดีกว่าร้อน เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า soluna คันนี้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับต้องบอกว่าราคานี้เนี่ย ไม่ลดเลยนะครับนะฮะแล้วก็เราลองคำนวณดูนะครับว่า ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับลดราคาประมาณนี้นะฮะแล้วก็เฮ้ยแอร์เย็นเดินทางไกลได้ภาษีไม่ขาดนะครับเลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดนะครับผมนะฮะก็คันนี้เนี่ยก็ผมก็ขอแนะนำนะครับแล้วก็ยังไงก็ลองปรึกษากับที่บ้านดูนะครับว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ power เราจะขับไหวไหมนะครับแล้วก็เออเรื่องการเดินทางไกลเอ่ออะไรไหมนะถูกไหมก็จะบอกว่าคันนี้เดินทางไกลได้จริงๆนะครับแล้วก็ไปมาแล้วสองรอบด้วยนะครับสุรินทร์นะฮะนะครับดูรถได้ที่ Big C อ้อมใหญ่นะครับโทรนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับย้ำนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับแล้วก็ต้องฝากไว้นะครับว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องบิ๊กชอนรถบ้านเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเอาไว้เวลาผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันก็จะได้แจ้งเตือน คนที่กดติดตามนะครับอ่ะโอเคครับก็อย่าลืมนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับคันนี้ไม่รับแลกเทิร์นนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ